ดือนตุลาคม พศ 2567 การงานของราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะคะว่าการงานของคุณในเดือนนี้นะค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีการศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกำลังศึกษาสิ่งใหม่ๆอยู่นะคะหรือว่ามีความสนใจทางด้านอะไรใหม่ๆอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตาหรือคุณอาจจะต้อง ให้คำปรึกษากับคนอื่นเสมือนตัวเองเป็นผู้ใหญ่เองก็เป็นไปได้หรือตัวคุณเองอาจจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็เมตตาดีด้วยนะในเดือนตุลาคมเพียงแต่ว่าผลประโยชน์ต่างๆอะค่ะมันอาจจะไม่ค่อยลงตัวนะอาจจะมีการต่อรองกันด้วยแล้วก็คุณอาจจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวมากๆในการทำงานผลของการประสบความสำเร็จของงานเนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะคะมาดูในส่วนของความสัมพันธ์บ้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะค่อนข้างที่จะอยู่ตัวใครตัวมันออกแนว ลักษณะเหมือนเห็นแก่ตัวด้วยซ้ำไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่นะคะแต่ว่ามีความเห็นแก่ตัวซึ่งกันและกันมีการปฏิเสธไม่ร่วมงานกันไม่เอากันเลยก็มีนะคะสำหรับราศีกรกฎในเดือนตุลาคมแต่คนไหนที่คุยกันได้ก็คุยกันยาวๆนะมีการงอนด้วย เป็นไปได้สูงนะว่าจะมีลักษณะงอนเดินหนีให้กับงานงอนแต่การงอนของคุณเนี่ยยังเป็นลักษณะของการที่มีเหตุผลค่ะยังต้องทำงานอยู่แม้จะงอนแม้จะแสดงออกแต่ก็ยังใช้เหตุผลในการทำงานอยู่นะคะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกรกฎเนี่ยควรจะทำยังไงบ้างเกี่ยวกับงานในเดือนตุลาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าในเดือนตุลาคมนะราศีกรกฎค่ะคุณต้องใช้การเจรจาให้เกิดประโยชน์คุณต้องใช้การเจรจาที่ดีแล้วมันจะเกิดประโยชน์กับตัวคุณเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างทำงานโดดเด่นเป็นคนที่มีความโดดเด่นในการทำงานเรียกว่าอย่างนั้นเถอะแล้วไพ่ก็ยังบอกอีกว่าให้สนใจเรื่องงานเป็นหลักส่วนความเสียใจต่างๆเนี่ยคุณมีความเสียใจเก็บเอาไว้ในใจเพราะมันไม่ได้ดั่งใจมันรู้สึกผิดหวังกับคนบางคนนะสิ่งเหล่านั้นให้เก็บไว้กับตัวเองค่ะแล้วใช้การเจรจาให้เป็นประโยชน์สนใจเรื่องงานเท่านั้นเพราะคุณเก่งเรื่องงานของคุณอยู่แล้วค่ะราศีกรกฎ